ทีนี้พอแต่งเพลงเสร็จแล้วเนี่ย ก็นึกอยู่ว่าภาพไหนมันจะแทนนิยามของสุวรรณภูมิได้ เพราะสุวรรณภูมินั้นเป็นเส้นทางเดินสมัยประวัติศาสตร์ ซึ่งมันจะผ่านช่วงระนองชุมพรอะไรประมาณนั้นนะ ผมไปแต่งที่ระนองแล้วก็ ก็ดูเฟซเฟซบุ๊กไปแล้วก็มาเจอ สีสันของบรรยากาศรูปก็เลยเอ้ย มันรู้สึกเข้ากับกับ ทางดนตรีที่เรา สร้างคิดไว้ ก็เลยติดต่อขออนุญาตนำมาใช้ทำเป็นมิวสิกวิดีโอ แล้วก็ ก็เลยพอตอนหลังลงไปที่ชุมพรก็ไปเยี่ยมแล้ววันก่อนก็พาเด็กๆจากอีสานนะครับ จากจากบุรีรัมย์ลงไปเปิดหมวกแถวนั้น ก็ นอกจากเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้ว ก็ยัง ชวนเด็กๆทำป้ายวาดรูปก็ความร่วมมือพอดีเด็กก็ หลบระเบิดมาพอดีเลยบอกงั้นเราแวะมาให้กำลังใจลุงอู๊ดกัน นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีครับ
ขอบคุณมากครับ ผมมีศิลปินตัวน้อยอีกคนหนึ่งนะครับ หลงลืมไว้อ่าเชิญพี่ชาย